เธอยังไม่ได้มีการโปรดเกล้าเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด อยู่ๆจะมาบอกว่าไอ้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะเดินหน้าอะไรไงมันก็คงอาจจะยังไม่เหมาะสมนัก
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้มันมีกระแสข่าวเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าที่รถทุกคันมุ่งสู่บ้านของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรมันมีรายงานข่าวว่าจริงๆแล้วเมื่อวานตามรายงานข่าวนะ
ค่ะ
บอกว่าคุณทักษิณได้เรียกหัวหน้าพรรคแต่ละคนเข้าไปพูดคุยแล้วหลังจากนั้นตามรายงานข่าวบอกคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ ลือสะพัดว่าอาจจะมีการขอยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยโดยในวงประชุมอ้างว่าคุณทักษิณอธิบายว่าเศรษฐกิจ ยังไม่ดีขอยุติไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นคนชี้แจงนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกโครงการนี้กับประชาชนซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจ
อืม
ถ้าเป็นไปตามนี้จริงก็ถือว่าเปลี่ยนนายกคือจากคุณเศรษฐาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเอาตรงนี้มาอธิบายกับสังคมแล้วก็ดูเหมือนกับคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้ในวงประชุมก็ยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้สอดรับกับคุณจุลพันธ์คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์วันนี้รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนักข่าวก็ไปถามเลยเพราะต้องเปลี่ยนนายกดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลหลังจากนี้จะเดินหน้าต่อไหมเจ้าตัวบอกว่าขณะนี้ยังคงเดินหน้าต่อแต่เมื่อกลไกเลือกนายกรัฐมนตรีการตั้งรัฐบาลและการแถลงนโยบายของรัฐบาลใหม่จะต้องหารือกับพรรคร่วม แล้วจะต้องให้เกียรตินายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่าจะร่างนโยบายอย่างไรแต่ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนหากจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยเราร่วมด้วยก็จะเสนอนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นนโยบายขับเคลื่อนนี่ฮะแต่ก็ต้องฟังเสียงพรรคร่วมด้วยอ่ะลองฟังเสียงคำสัมภาษณ์ดูหน่อย
ก็ต้องให้เกียรติกับท่านถัดไปว่าสุดท้ายจะบรรจุนโยบายอะไรเข้ามาบ้างแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะครับเราในฐานะที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับหากจะมีการ จัดตั้งรัฐบาลและเราร่วมด้วยเราก็คงจะต้องเสนอนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในนโยบายที่ควรจะต้องขับเคลื่อนนะครับที่นำเสนอต่อไปซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อไปด้วยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ละฝ่ายจะมีความคิดเห็นอย่างไรแต่ในขณะ ปัจจุบันนี้นะครับในฐานะที่ผมยังเป็นรักษาการอยู่และก็มีมติครม.ให้เดินหน้าโครงการนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเรายังมีหน้าที่ในการทำทุกอย่างตามกรอบของกฎหมายที่สามารถทำ
ถ้าฟังแบบนี้ก็ใจชื้นแต่ถ้าถามพรรคร่วมเขาจะเอาด้วยไหมอันนี้แหละฮะยังหวั่นไหวอยู่อ่ะกลับมาตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมฮะอันนี้ไม่ได้พูดเองนะ
อืม
เพราะพอมันมีข่าวว่าคุณทักษิณจะล้มแผนตัวนี้โดยอ้างว่าเปลี่ยนนายกคนใหม่แต่ขณะเดียวกันชาวบ้านก็คิดว่ามันจะไม่มีดิจิตอลวอลเล็ตอ่านนายกตัวอย่างซิยังไงบ้าง
พ่อค้าแม่ค้าค่ะ เชื่อว่าโครงการนี้จะหายไปพร้อมกับอดีตนายกเศรษฐาแน่นอนนะคะ เพราะอะไร เพราะเขามองว่าเนี่ยขนาดหัวเรือตั้งใจทำโครงการนี้ยังไม่สำเร็จและตัวสำรองก็คงไม่ต่างกัน นี่เราไปสำรวจนะคะ คุณผู้ชมพ่อค้าแม่ค้า ในตลาดสดบางลำพูในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
เสียงส่วนใหญ่มองว่าโครงการดังกล่าวไม่ได้ไปต่อนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะสำเร็จกับนายกคนใหม่อย่างทางด้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดคุณสำเริงบอกกังวลเหลือเกินเนี่ยนะฮะเพราะมันก็มีข่าวเรื่อยๆว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นตัวโครงการนี้ก็จะหายไปคิดว่าเดี๋ยวไปพร้อมกับนายกเศรษฐานั่นแหละไหนฟังเสียงชาวบ้านเนี่ยฮะ
มาก็ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลแล้วนะ แล้วก็มาเรื่อยๆก็สภาพ อย่างที่เห็นอย่างที่รู้กันนี่แหละคือ มันก็ยังเงียบอยู่ยังยังไม่ฟื้นนะแล้วก็คิดว่า เรื่องเงินหนึ่งหมื่นก็คงจะหายไปเลยตัวนี้ <laughs> ครับประมาณนี้ครับอาจผมว่าน่าจะ อาจจะไปพร้อมใน
ชาวบ้านก็ยิ้มแย่ๆนะฮะหายไปเลยพร้อมกับนายกคนใหม่คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเอาอีกสักคนหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าขายขนมคุณปัทมาก็บอกว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นมาแบบนี้หลายปีแล้วไม่เกี่ยวว่าใครจะไปเป็นนายกเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยคือก็มองว่าถ้าสมมติมันไม่ได้ฉันก็ปล่อยมันไปพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันต่อเนี่ยนะฮะแล้วก็เชื่อว่าก็ถ้าสมมติจะทำก็ขอให้สานต่ออันนี้ยังเหลือใจเอาไว้นิดนึงว่าเอาซะหน่อยนะไหนๆถ้าเปลี่ยนคนก็ยังอยู่หน่อยนะ
อืม
เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วก็มันไม่เกี่ยวว่าจะใครจะเป็นเพียงแต่เงินเราลงจริงเงินเราอยากได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าคนใหม่มาถ้าเกิดเป็นอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกอะไรที่เป็นฝ่ายเดียวกันกับคุณเศรษฐาก็อาจจะทำต่อได้ ก็
มีทั้งคนคิดว่าล่มมีทั้งคนคิดว่าถ้าไม่ได้ฉันก็คงต้องทำงานต่อเมื่อกี้อย่างพรรคร่วมเนี่ยให้ดูคะแนนและไม่น่าจะคาดเคลื่อนคือตอนนี้การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเห็นบอกว่าพรรคร่วมเนี่ยเสียงเขาได้เกินอยู่แล้วสามร้อยกว่าเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่
ล่าสุดประชาธิปัตย์จะเอายังไงแม้มีข่าวว่าก่อนหน้านี้มีบางคนจะแปลพรรคไปร่วมกับเพื่อไทยเขาเนี่ยนะฮะประชาธิปัตย์ยืนยันว่า
อืม มีมติเป็นเอกฉันท์วันพรุ่งนี้ในวันที่จะโหวตนายกนะคะจะงดออกเสียงค่ะเป็นมติพรรคออกมาแล้วนะคะแล้วเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากทางด้านของคุณประมวลพงษ์ถาวรเดชสสประจวบคีรีขันธ์และเป็นประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแถลงผลการประชุมออกมาล่าสุดนะคะซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ประชุมกันเนี่ยแหละค่ะมีความเห็นกันหลากหลายแต่ขณะเดียวกันมติออกมาเป็นแบบนี้
ก็คืองดออกเสียงเนี่ยนะครับซึ่งที่ประชุมไม่ได้มีการหยิบยกว่าจะเสนอชื่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตของประชาธิปัตย์ลงแข่งแต่ได้คุยถึงสถานการณ์ถึงความก้าวหน้าความเป็นเอกภาพของพรรคจึงมีมติเป็นเอกฉันท์งดออกเสียงอย่าลืมว่าคุณจุรินทร์เองก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตของการเสนอชื่อด้วยเหมือนกันเพราะมีทั้งหมดถ้าตัดท่านประยุทธ์ออกไปก็เหลือหกคน
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ประชาธิปัตย์ยังมีคุณจุรินทร์อยู่เพราะฉะนั้นไม่ส่งแข่งงดออกเสียงฟังเสียงประชาธิปัตย์เนี่ยฮะ
การแสดงความคิดเห็นหลากหลายทุกภาคส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนของประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า ท่าน สรุปสุดท้าย มติเป็นเอกฉันท์ทุกท่านงดออกเสียง เราเราไม่ได้มีวาระการเสนอชื่อท่านท่านท่านจูหัวหน้าท่านอดีตหัวหน้าพรรคท่านจุรินทร์นะครับแต่ว่าเป็นมติของพรรคมีวิเคราะห์มีวิจารณ์สถานการณ์ต่างๆถึงความก้าวหน้าความเป็นเอกภาพของพรรค ความร่วมไม้ร่วมมือของสมาชิกของพรรคทั้งหมดได้อภิปรายแสดงความคิดเห็นกันในพรรค แล้วสรุปเหมือนที่ว่าเมื่อกี้มติของพรรคออกมาเป็นเอกฉันท์งดออกเสียงคือเรามองในสถานการณ์ต่างๆว่าหนึ่ง น่าจะมีผู้สมัครแค่คนเดียว สองพฤติกรรมต่างๆของผู้บริหารประเทศคนที่เป็นนายกส่วนใหญ่ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆทางด้านกฎหมายเป็นพฤติกรรมของนายกไม่ใช่เป็นกระบวนการเป็นระบบของสภา เพราะนั้นฐานต่างๆที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เป็นพฤติกรรมของบุค
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ประชาธิปัตย์งดออกเสียงเดี๋ยวรอดูเนี่ยนะครับว่าจะยังไงพรุ่งนี้ต้องจับตาดูพรรคประชาชนด้วยว่าเขาจะโหวตยังไงเนี่ยนะฮะรวมถึงพรรคอื่นๆที่เมื่อกี้ขึ้นชาร์ตคะแนนให้ดูเป็นแค่เบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะขณะที่วันนี้นักวิชาการอย่างอาจารย์ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์ก็มองเหมือนกันว่าตอนนี้แน่นอนที่สุดทางฝั่งของคุณ
อุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี อนาคต ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
อาจารย์ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์บอกว่าเป็นอนาคตที่จะเดินหน้าสู่ความระส่ำระสายเพราะปัญหาประเทศไทยมี สองสาม ข้อ ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นตัวสองปัญหาความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลเพราะการที่ได้คุณเศรษฐาเป็นนายกทำให้ความนิยมของรัฐบาลไม่เพิ่มขึ้นขณะเดียวกันถ้าจับสัญญาณดูดีๆฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนคะแนนนิยมกลับเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงและที่ต้องจับตาดิจิตอลวอลเล็ตจะเป็นจริงได้ไหมท่ามกลางกระแสข่าวในทำนองที่ว่าเปลี่ยนนายกก็จบโครงการนี้หรือแม้แต่ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยไม่เห็นมีใครพูดกันเลยคุณแพทองธารไม่ใช่นักการเมืองหรือเป็นคนที่มีคะแนนที่ไม่ดีแต่ขณะเดียวกันการจะผลักดันนโยบายของรัฐบาลคุณแพทองธารจะเจอปัญหาอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์บอกและดีไม่ดีบางโครงการอาจจะเป็นการนับถอยหลังก็ได้
คุณแพทองธารหลังจากที่ ประกาศนะครับว่าพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยโควต้าของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยผมคิดว่าเป็นอนาคตที่ จะเดินหน้าสู่ความระส่ำระสายนะครับเพราะว่าปัญหาของประเทศไทยในเวลานี้มีปัญหาใหญ่อยู่ สองสาม ข้อด้วยกันปัญหาที่หนึ่งคือเรื่อง ปัญหาเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีปัญหามากปัญหาความยากจนปัญหาข้าวของแพงปัญหาเศรษฐกิจโดยภาพรวมไม่ฟื้นตัว ดัชนีตลาดหุ้นวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย จุดเท่ากับยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกและเกิดวิกฤตโควิดนะครับวันนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเข้าไปสู่จุดที่เท่ากับยุคที่โควิดระบาดแล้วนะครับปัญหาข้อที่สองคือปัญหาความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาลนะครับต้องยอมรับความจริงว่า หนึ่งปีที่คุณเศรษฐาเป็นนายกนั้นความนิยมต่อพรรครัฐบาลโดยภาพรวมนั้นไม่เพิ่มขึ้นนะครับขณะที่คะแนนนิยมของประชาชนต่อฝ่ายค้านนะครับนั่นก็คือพรรคประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งเธอก็ตอบถูกนะถ้าให้ความเป็นธรรมกับเธอเพราะ
อืม